ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ในตอนนี้ก็ยังให้ชื่อว่า กรรมสรุปกรรมควายต่อ หมายความว่าเรื่องกรรมของควายยังไม่จบ เป็นอันว่าเพราะอาศัยที่พระท่านมาหารือ เรื่องการเลี้ยงปลา เพราะว่าเป็นญาติโยมของท่านอยู่ทางสายใต้ ขุดบ่อเลี้ยงปลา ท่านถามว่าทำยังไงปลาจึงจะอ้วนสมบูรณ์ดี ปลาจึงจะไม่มีโรคไข้ได้ราคา ท่านเห็นว่าการนี้เป็นเรื่องของบาปก็เลยไม่ยอมหารือด้วย แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่คิดที่ว่าบาปผมไม่คิดไม่เกี่ยงนั้น เป็นการรักษากำลังใจกัน ก็ตอบกับท่านว่าผมไม่มีความรู้เรื่องนี้ครับ เพียงแค่กระทบนิดเดียวบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็ยังนำลงไปในขุมนรก แต่ลงทางไม่ทันจะถึงไปหน่อยเดียวก็ขับตัวไปไม่ได้ เรื่องเศษของกรรมในบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย คือเป็นกรรมที่เราไม่ได้ทำ แต่ว่าคนอื่นเขาจะให้ทำ เราก็ยับยั้งเราไม่ทำตามเขาแต่กรรมนี้มันก็พาโง่เหมือนกันมันก็พาเดือดร้อน อย่างมันจะเล่าความย้อนหลังให้ฟังสักเรื่องหนึ่ง เมื่อปีพ.ศ. 2508 ว่าตั้งแต่พ.ศ. 2503 เป็นต้นมา ออกมาจากกรุงเทพ หวังจะเข้าป่า เพราะเบื่อความวุ่นวายของคนเบื่อความวุ่นวายของพระ ความจริงคนและพระเขาไม่ได้วุ่นวายแต่ใจเรามันวุ่นวายไปเอง ตามปกติของชาวโลกเขาก็เป็นอย่างนั้นเวลานั้นจิตยังชั่วอยู่ เห็นว่าคนนี่มีความวุ่นวายมาก และพระที่บวชเข้ามาก็มีความวุ่นวายมาก ที่คิดอย่างนี้จิตชั่วเพราะไม่ยอมรับความจริง อยากจะหลีกความวุ่นวายออกจากเมือง ถ้าอยากเข้าป่า ก็เดินทางออกต่างจังหวัด ไปอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งไม่ขอบอก เวลานั้นก็ปรากฏว่ามีท่านสุภาพสตรีมาก อายุอาตมาเองก็เวลานั้นก็40 ปีเสร็จแล้วแก่แล้ว อยู่ในเกณฑ์แก่คนอื่นก็เห็นว่าแก่แล้วไม่เห็นก็ไม่ทราบแต่ว่าตัวเองเห็นว่าแก่ ตัวเองเห็นตัวว่าแก่มาตั้งแต่อายุ30 ปี เมื่อถึงอายุ30 ปีก็ตัดเรื่องการแต่งงาน คิดว่าถ้าเราจะแต่งงานก็ควรจะแต่งมาก่อน ถ้ามาแต่งกันตอนช่วง30 ปีไปแล้วไม่แก่เกินไปทำมาหากินไม่ทันลูกไม่ทันจะโตก็ตาย ก็เลยมีคิดอารมณ์ตัดความแต่งงานตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาคือไม่สนใจเรื่องนี้ ใครจะไปยังไงจะมายังไงก็ช่างเถอะแต่ว่าเวลานั้นก็ดี รู้สึกว่ามีคนเขาก็ไม่ได้สนใจนัก หรือว่าเขาจะสนใจก็ไม่ทราบอาตมาไม่ได้สนใจกับเขา มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2503 ถึงพ.ศ. 2508 นี่มีคนทุกระดับชั้น แกไปไปมามาบางคนก็ถามว่าจะสึกไหม ถามว่าจะสึกจะทำอะไรจะแต่งงานหรือก็บอกว่าใช่ ที่ถามอย่างนี้บางคนก็เด็กเกินไป ยังเรียนหนังสือชั้นม.2 ม.3 เธอก็ถามม.5 ม.6 เธอก็ถาม นี่คนที่พ้นจากการเรียนแล้วก็ถามต่างคนต่างถามกันเยอะ ก็มานั่งคิดในใจว่าคนพวกนี้ทำไมไม่มองดูคน เราเป็นคนแก่ขนาดนี้แล้วทำไมจะมาสนใจกับเรา นี่เป็นการหนึ่งพระที่ต้องสึกเพราะเรื่องนี้มีมาก แต่สึกไปแล้วก็ผิดหวัง คำว่าผิดหวังหมายความว่าอาจจะไม่ผิดหวังจากบุคคลคนนั้น แต่ผิดหวังจากความสุขเป็นความทุกข์ ที่เธอตัดสินใจสึกไปแต่งงานมันก็พบแต่ความทุกข์มากขึ้นแทนที่เป็นความสุข บางคนที่มีปัญญาหน่อยก็เคยจดหมายมาบอกบ้างมาบอกตัวเองบ้าง เพราะว่าฆราวาสแปลผู้ครองเรือนคือฆราวาส ฆราวาสแปลผู้ครองเรือนมันทุกข์หนักจริงๆมันมีทุกข์มาก ก็ศึกษาเรื่องทุกข์มาเมื่อประสบกับความทุกข์ของเพื่อนจริงจังแบบนี้ก็ยอมรับนับถือว่าเป็นความจริง ฉะนั้นเมื่อใครเขาจะไปใครเขาจะมาก็ไม่สนใจ ใครเขาจะพูดอะไรก็ตามแล้วก็เฉยถือว่าเราเป็นพระ พระพูดกับคนคนพูดกับพระ เขาจะพูดแบบไหนเป็นเรื่องของเขาดูตัวอย่างพระสารีบุตร จำเรื่องราวของพระสารีบุตรท่านได้ที่ท่านเดินทางมาแล้วก็ติดตก ค่ำระหว่างทาง ก็มีหญิงงามเมืองท่านหนึ่งพาไปพักที่บ้านความจริงอาจจะไม่ใช่หญิงงามเมืองนะอาจจะเป็นเศรษฐี อาจจะเป็นหญิงเศรษฐีท่านหนึ่งเป็นไม่หรือเปล่าก็ไม่ทราบให้ไปพักที่บ้าน แต่คืนนั้นท่านแสดงอาการต่างๆทุกอย่างว่าท่านต้องการจะเป็นภรรยาของพระสารีบุตร เวลานั้นพระขึ้นเกิดใหม่ๆเขาไม่รู้จักคำไม่เป็นพระ พระสารีบุตรท่านก็เฉยในที่สุดท่านก็กลับเช้าท่านก็กลับกินข้าวแล้วก็กลับไป ต่อมาก็มีอีกท่านหนึ่ง ท่านสุนทรสมุทรตรงนี้เป็นพระอรหันต์ที่มีความพิเศษ มารดาพาหญิงแพทย์สยาขอโทษหญิงงามเมือง ทำมาเพราะหวังจะล่อยท่านศึกเพราะว่ามารดาเป็นแม่บิดามารดาเป็นมหาเศรษฐี มีลูกชายคนเดียวต้องการให้ครองสมบัติ ขึ้นไปอยู่ปราสาท7 ชั้น หญิงคนนั้นก็แสดงลีลาว่าหญิงที่มีความรักชายแสดงการเกี่ยวชายมี40อย่าง เธอก็แสดงทุกอย่าง เธอก็บอกว่าถ้าหญิงทำอย่างนี้แสดงว่าหญิงคนนั้นต้องการชายคนนี้มาเป็นสามี แต่ว่าเธอก็บอกด้วยแสดงด้วยบอกด้วยแสดงด้วย ท่านสุนทรสมุทรเวลานั้นยังเป็นปุถุชน ยังไม่ได้เป็นพระโสดาบัน ก็พิจารณาไปถึงอาการของหญิงคนนั้น และทราบความต้องการของหญิงคนนั้นก็เกิดธรรมสังเวช คิดว่าอารมณ์เป็นทุกข์ของคนเกิดขึ้น อาการอย่างนี้แปลการของความทุกข์เมื่อได้อยู่ตัวคนเดียวมันก็เป็นทุกข์ อาการแก่เป็นทุกข์อาการป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์อาการปรารถนาไม่ค่อยจะสมหวังเป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ แต่หญิงคนนี้ไม่ได้คิดถึงความทุกข์ที่จะประกอบกิจการงานเพื่อตน ความทุกข์ก็มาคร่ำคร่าแบบนี้ยังจะหาทุกข์ต่อเธอพิจารณาเรื่องทุกข์ต่อไปในที่สุด ท่านสุนทรโมก็ตัดสมุทัยกิเลสเป็นสมุจเฉทหารเป็นพระอรหันต์ ไปกอบไปด้วยปัญญาไปสมิทายานเหาะทางหน้าจั่วไป จำประวัติของท่านทั้งสองนี้ได้อาตมาไม่ใช่ท่านทั้งสอง พระสารีบุตรท่านเป็นพระอรหันต์เป็นอัครสาวก มีบุญญาธิการมาก อาตมาไม่เท่าท่าน เมื่อหญิงคนนั้นแสดงออกมาพระสารีบุตรก็ทำโง่ไม่ทราบ เขาพูดยังไงมาก็ไม่รู้เรื่องทำเฉยๆวางตนเป็นพระ เขาก็ไม่กล้าเข้ามาปล้ำพระ อาตมาก็คิดว่าพระสารีบุตรท่านทำอย่างนี้เราก็ทำบ้างจะเป็นไรไป แล้วก็ต่อมา เรื่องของท่านสุนทรสมุทร นั่นเขาแสดงชัดแสดงออกเลย ว่าเขาต้องการท่านเป็นสามี เขาแสดงให้ทราบว่าทุกอย่างที่ผู้หญิงต้องการให้ผู้ชายเป็นสามีเขา เขาแสดงอาการยังไง เขาก็แสดงมาแล้วอธิบายอาการอย่างนี้ก็ใช่อาการอย่างนี้ก็ใช่ ท่านมองมามองไปมองธรรมสังเวช ถ้าจะมามีกำลังใจไม่ถึงพระสุนทรสมุทร ก็ได้แต่เข้า จุดวางเฉยคิดว่าเราเป็นพระเราเป็นพระ ภาวนาไว้อย่างเดียวว่าเราเป็นพระไม่ควรเราเป็นพระไม่ควร ก็โดนความคนทุกประเภทคล้ายๆกับพระเจ้าวันจะบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ ธิดาของพญามารแสดงเป็นสาวน้อยบ้างสาวรุ่นรุ่น เป็นสาวใหญ่บ้างเป็นหญิงที่เตียงแต่งงานแล้วบ้าง ก็มีอาการคล้ายกันเหมือนกันทุกอย่าง แต่ว่ามากกว่า ก็เป็นมากเราก็ทำเฉยๆในเมื่อทำเฉยจิตก็ไม่สนใจจิตวางเฉยจริงๆไม่หวั่นไหวไปตามเขาคิดในใจว่าเราแก่แล้วเราแก่แล้ว เราหนีความวุ่นวายมาจากกรุงเทพ เรามาอยู่เมืองเล็กๆถ้าเมืองเล็กๆมีความวุ่นวายมากเราก็เข้าป่าต่อไป กำลังคิดแต่เพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัท มีวันหนึ่งนำบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเจริญพระกรรมฐาน ขณะที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทเขาเริ่มเข้าจุดสงบจิต ตอนนั้นเขาทำจิตสงบเหมือนกัน ปรากฏจิตพลัดออกจากร่างกายทันทีแต่มันพุ่งลงเลย พุ่งลงทันทีลงไปไหนไปสนามต้นงิ้ว มันพุ่งลงเลยว่าปรืดลงทันทีไปถึงป่างิ้วป่างิ้วในเมืองนรก มือกำลังจะเข้าไปแตะต้นงิ้วเวลานั้นเห็นพระออกจากจุฬามณีพุ่งปราดมาเหมือนกันท่านมาไวมาก ถึงก็จับมือกระชากขึ้นจุฬามณีไปนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัท นั่นเขาแสดงออกแต่จิตไม่ได้ยอมรับ จิตไม่ยอมรับด้วยวาจาก็ไม่พูดเรื่องนั้นด้วยอาการต่างๆก็ไม่แสดงด้วย กลิ่นคาวของบาปจึงแสดงในอาการอย่างนั้น เมื่อบรรดาท่านทุกท่าน มาคราวนี้ก็เหมือนกันตามนิมิตหรือความฝัน ตามนิมิตหรือความฝันก็บอกว่าพระท่านคุยเรื่องบาป คุยกับท่านถึงแม้ว่าจะปฏิเสธ เขาก็หาทางนำลงนรกเหมือนกัน เรื่องนี้เขานำมาเล่าบรรดาสู่ท่านบรรดาท่านพุทธบริษัทฟัง จะได้ทราบว่าขึ้นชื่อว่าบาปบรรดาท่านพุทธบริษัทถึงแม้ว่าเราจะไม่ทำแต่เราเข้าไปอยู่ในกลุ่มของบุคคลผู้ทำบาป กลิ่นของบาปก็เข้ามาถึงตัวเหมือนกัน แต่แค่กลิ่นไม่เป็นไรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ระวังจะลิ้มรสของบาป ถ้าลิ้มรสของบาปแม้แต่จิบนิดหน่อยก็ตามต้องลงนรกทันที เรื่องนี้ก็ขอผ่านไป มาเล่าทั้งเรื่องกรรมของควายต่อ เมื่อออกมาจากสถานที่นั้นได้แล้วก็มีความสงสัยว่าท่านทั้งสองนี่เป็นใครท่านสวยจริงๆเป็นผู้ชายสองคนสวยหน้าตาเรียบร้อยมันญาติดีมาก ก็ถามท่านผู้มีคุณที่จับตัวดึงขึ้นมาจากปล่องลงนรก ท่านก็บอกว่าฉันคือพระอินทร์พ่อของเธอ ก็กราบท่าน ความจริงพ่อก็ต้องเป็นพ่อ ท่านเป็นพ่ออยู่เสมอถ้ามีความห่วงใยเป็นปกติไม่ได้ห่าง แต่ถามท่านว่าเป็นใครท่านนั้นก็ยิ้ม บอกท่านเลยตอบว่าผมพอเปลี่ยนตัวเป็นตัวปกติหน่อยเดียว พอแต่งตัวสภาพร่างเข้าร่างกายปกติท่านก็จำไม่ได้เสียแล้วหรือ ก็กราบเรียนแล้วบอกจำไม่ได้ ถ้าบอกผมก็คือพี่พุทธยังไงเล่า ติดตามคุณมาเนี่ยมากับคุณพ่อห่วงคุณ เพราะเรื่องนี้ถึงแม้จะเป็นนิมิตคุณก็จำไว้ว่ามันเป็นความจริงมันตรงกับความจริง ก็ขอบคุณท่านทั้งสองท่านทั้งสองก็ประคับประคองเดินสองข้างไป มาที่สุดเวลานั้นก็มีความรู้สึกว่า เรานี่เลวมาก กรรมอาจจะเกือบจะพาลงนรกไปแล้วแล้วขอแก้ตัว กรรมที่มีบุญของเราอยู่เมื่อสักครู่นี้เรานอนภาวนา เราตั้งใจจะขึ้นไปเบื้องสูงสุด ก็ตั้งใจรวบรวมกำลังใจ แต่บรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลายจิตมันก็หยาบตลอดเวลา มันไม่ยอมละเอียดมันหนักมากคล้ายๆกับจิตที่ประกอบด้วยสมาธิเกี่ยวกับฌานโลกีมากกว่าวิปัสสนาญาณ คือจิตอาจจะเป็นฌานสมาบัติได้แต่วิปัสสนาญาณน้อยไปหน่อย เพราะตอนก่อนจะภาวนาไม่ได้พิจารณาให้เรียบร้อยซะก่อน คือตัดสินใจไม่ถึงที่สุดจิตก็หยาบ หนักในฌานวิปัสสนาญาณอ่อน ร่างกายไม่สามารถจะขยับตัวได้ ก็ใช้กำลังใจถึงที่สุดเปลี่ยนไปเป็นมาสมถะบ้างวิปัสสนาบ้างตีกันไปตีกันมา ประเดี๋ยวหนึ่งจิตเคลื่อนจากร่างได้ ออกมาเป็นกายแต่กายหยาบมาก เป็นเนื้อเป็นหนังตามปกติไม่แพรวพราวปริยับไม่เบาเหมือนสมัยก่อน คำว่าสมัยก่อนก็หมายความเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยมันดีกว่ามาก เวลานี้กับหยาบก็มีความรู้สึกท้อใจคิดว่าเราเลวมากเราเลยนี่ กรรมต่างๆแม้จะเป็นเศษของกรรมตามเข้ามาสนอง และกรรมที่เราไม่ได้ทำแต่ว่าเข้ามาปรึกษาหารือเราปฏิเสธ ก็ยังสามารถทำให้กายหยาบขนาดนี้กายไม่ละเอียดพอ อย่างนี้เราก็ไม่สามารถจะขึ้นเบื้องสูงได้ เวลานั้นก็มีเสียงก้องออกมาจากอากาศ บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเธอ เธอต้องขึ้นได้แต่ต้องขึ้นบันได จะลอยขึ้นอย่างสมัยก่อนที่ลอยขึ้นนะลอยขึ้นไม่ได้วันนี้หยาบมาก เวลานั้นก็คิดในใจว่าเราเลวมาก เขาไม่สามารถจะไปเบื้องสูงได้ท่านก็ตอบว่าไปได้ ถึงแม้ว่าเวลานี้กำลังใจจะหนักในสมาธิจะอ่อนด้วยวิปัสสนาญาณ แต่ในการก่อนเธอก็เคยตัดแล้วว่าสังขารไม่มีความหมาย ร่างกายของเธอเองไม่มีความหมายร่างกายคนอื่นไม่มีความหมายร่างกายของสัตว์ไม่มีความหมาย เธอก็ตัดสินใจละทรัพย์สินมาแล้วทรัพย์สินกองใหญ่ที่ ของมีค่ามากมีเพชรนิลจินดามาก เธอก็ทิ้งมาแล้วเธอไม่สนใจเธอมีสิทธิ์ ที่จะไปเบื้องบนสูงสุดได้ แต่กำลังใจของเธอหนักในการตัดเรื่องโลภะความโลภโทสะความโกรธ แต่ว่าอ่อนวิปัสสนาญาณในการตัดโมหะความหลงก็ไม่เป็นไรไปได้แต่ต้องกายหยาบแบบนี้ต้องขึ้นบันได ประเดี๋ยวหนึ่งจะมีบันไดมาพอเสียงท่านพูดจบ ก็มีบันไดทอดมาแทนที่มันจะเป็นบันไดแก้ว ก็เป็นบันไดอิฐโบกปูนบันไดใหญ่มาก แล้วก็มีเสียงบอกว่าเธอจงขึ้นไป แล้วก็ลงมาพร้อมกับเปสการี ถามท่านว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นท่านบอกว่าเธอเวลานี้เธอตัดสินใจ ว่าเธอจะไปไม่กลับทำบันไปไม่ได้ เพราะวาระยังไม่ถึงงานของฉันต้องเสร็จก่อน ถ้างานตามคำสั่งต้องเสร็จงานก่อสร้างเสร็จต้องทำงานเกี่ยวกับธรรมะสอนกรรมฐานต่อไปก่อน อีกกี่ปีให้กำหนดนานแน่นอนไม่ได้ แต่จะต่อให้ครั้งละ10 ปี ก็เป็นว่าในเมื่อไปไม่ได้ก็ยอมรับว่าไปไม่ได้ จิตใจก็ยอมรับว่าขึ้นไปแล้วจะลงมาพร้อมกับเปสการี ก็ยังนึกในใจว่าท่านเปสการีท่านเป็นพระโสดาบันตายเมื่อสมัยพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ เวลานี้สาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูผู้เป็นรุ่นพี่ องค์นี้ท่านไปนิพพานแล้วหรือยัง ก็มีเสียงนั้นตอบว่าเปสการียังไม่ไปนิพพาน เธอยังอยู่ที่สวรรค์ชั้นดุสิต แต่ว่าเวลานี้ขึ้นไปท่องเที่ยวที่นิพพาน แล้วเธอขึ้นไปแล้วยังกลับมาพร้อมกับเปสการี พอบันไดทอดมาก็จะขึ้นบันไดเวลานั้นก็มีพระองค์หนึ่งมายืนใกล้ๆเดินคู่กันไป ตามนิมิตบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่ใช่ฤทธิ์ไม่ใช่เดช นิมิตก็เหมือนความฝันเป็นการแสดงออกของท่านเราไม่สามารถบังคับได้ ตามความรู้สึกว่าพระองค์นั้นคือพระมหากัสสป ท่านเดินควบไปก็คือว่าคุมไป อีกองค์หนึ่งอยู่เบื้องหลังห่างออกไปประมาณสัก2 วา นั่นมีความรู้สึกว่าองค์นั้นพระมหาโมคคัลลา เป็นพระมหาโมคคัลลาที่องค์หนึ่งเดินขึ้นไปค่อยๆเดินแต่ตัวก็เบา ถึงแม้ร่างกายจะหยาบตัวเบาไม่รู้สึกเหนื่อยไปเดี๋ยวเดียวก็ถึงยอด เมื่อถึงยอดแล้วมุ่งไปข้างหน้าเห็นพระท่านนั่งอยู่สวยสดงดงามมากไปแสงสว่างมาก พระองค์นี้นักปฏิบัติทุกคนก็ทราบแล้วว่าเป็นใคร แล้วก็ใกล้ๆเชิงบันไดที่ขึ้นไปอยู่ขวามือปรากฏมีนางฟ้าท่านหนึ่งสวยงามมาก แพรวพราวเป็นระยับเสียงพระบอกว่าคนนี้ยังไงล่ะที่มีนามว่าเปสการี หลังจากนั้นก็ขึ้นไปกราบพระ กราบเรียนศึกษาวิชาการต่างๆตามที่ควรที่จะศึกษา ท่านก็แนะนำตามสมควร แนะนำถึงลีลาที่จะพยายามนำคนให้ไปสวรรค์ให้ได้เป็นอย่างต่ำอย่างกลางไปพรหมโลกให้ได้อย่างสูงสุดให้ตัดสินใจไปนิพพาน แต่เขาจะไปได้หรือไม่ได้ก็ตามให้มีความเข้าใจเรื่องนิพพานไว้ให้มีความรักนิพพานไว้ ท่านบอกว่าทุกคนถ้ารักนิพพานทุกคนก็ตั้งใจทำความดี หนึ่งจะพยายามตัดโลภะความโลภโดยการให้ทาน สองพยายามตัดโทสะความโกรธด้วยการรักษาศีลมีเมตตานำหน้า สามตัดโมหะความหลงในการพิจารณาตามความเป็นจริง เขาค่อยๆทำค่อยๆตัดค่อยๆละทีละเล็กละน้อยในที่สุดก็มีผลใหญ่ ก่อนที่จะตายเขาอาจจะเป็นพระอรหันต์ก่อนแล้วก็ไปนิพพาน ถ้ายังไปนิพพานไม่ได้แต่บุญยังอ่อนเขาค้างสวรรค์เขาก็มีความสุข ถ้ามีกำลังใจอย่างกลางเขาค้างพรหมโลกก็มีความสุข ต่อมาท่านก็ย้ำ ว่าอย่าลืมนะ การที่ฉันสั่งให้ทำ ขอให้ทำตามนั้น และกฎของกรรมของควายและกรรมต่างๆมันจะตามมาอีกเยอะ ให้ไปสร้างสำนักสอนพระกรรมฐาน ที่ท่าลาน เพราะคณะศิษย์ที่นั่นมีกำลังใจสูงมาก ถ้าตั้งนักสอนที่นั่นทุกคนที่มาใช้สถานที่จะใช้เวลาชำระจิตให้ตัดกิเลสไปสมุจเฉทประหาร เขาจะค่อยๆตัดไปทีละน้อยละน้อย ก็อย่าพึงหวังว่าจะต้องบังคับว่าทุกคนจะต้องเป็นพระอรหันต์ และทุกคนจะต้องเป็นพระโสดาสกิทาคานาคามี แต่ว่าพยายามแนะนำให้สร้างรักษาความดีที่เรื่อยไปในที่สุดบุญกุศลก็จะช่วยเขาให้พ้นจากความทุกข์ หลังจากนั้นมาท่านก็แนะนำ ว่าการสร้างอาคารเป็นกำลังมีความสำคัญ ให้คนทุกคนที่เข้ามาในวัดมีความสุขตามสมควรหนึ่งมีที่พัก สองมีที่ฟังธรรมะสามมีที่บำเพ็ญกุศล และประชาชนที่มาเมื่อเกิดความสุขจิตใจก็จะจับ เกิดมีปีติความเลื่อมใสเกิดขึ้นในรูปของวัดเป็นในพระของวัดจะเป็นพระพุทธรูปก็ดีพระสงฆ์ก็ตาม ในเมื่อจิตก็จับวัดเป็นอารมณ์ก็ตามจับพระเป็นอารมณ์ก็ตามก็ถือว่าเป็นอนุสติที่มีความสำคัญเป็นบุญใหญ่ หลังจากนั้นท่านก็บอกว่าถึงเวลาแล้วนี่จะนั่งบนนี้นานไม่ได้นะ ต่อไปจงคิดตามนี้ว่าจะมาเที่ยวนามาได้ แต่การตัดสินใจจะมาอยู่นามาไม่ได้วันนี้ที่หนักเกินไป ที่ต้องมีร่างกายหยาบต้องขึ้นบันไดเพราะว่าเธอตัดสินใจ ว่าจะเลิกเกิดต่อไปขออยู่ที่นี่ในเนี่ยจนกว่าเป็นจุดสุดท้าย เพื่อจะมาแล้วไม่กลับ กฎอันนี้ยังตัดเธอให้มีความหนักไม่โปร่งไม่แจ่มใสตามเดิม ตอนนี้ไปก็จงเลิก คิดว่าเราจะมาจริงแหละแต่ว่าถ้าร่างกายหมดชีวิตเมื่อไรเราจะมาที่นั่น ให้มันหมดไปตามวาระของมันไม่ใช่ปล่อยให้มันตาย นี่เธอตั้งใจจะปล่อยให้ร่างกายตายนี้กฎของกรรมอันนี้ไม่ถูก พอท่านแนะนำตามนี้แล้วบรรดาท่านพุทธบริษัท ท่านบอกว่าเอ้าไปคุยกับเปสการีได้ เพราะว่าเขาเป็นสาวกรุ่นพี่ของเธออายุแก่กว่าเธอ 2,000 ปีเศษ ยังเข้าไปหาท่านเปสการีถามท่านว่าจะมีความสุขมากไหม ท่านบอกความสุขที่สุดของท่านก็คือนิพพาน เวลานี้ท่านเป็นนางฟ้าอยู่ท่านดุสิต ท่านบอกชั้นดุสิตที่มีความสุขแต่ความสุขจริงไม่ได้มีเลย เพราะยังมีความทราบว่าการเป็นเทวดาและเป็นนางฟ้าก็ตามต้องมีการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ ท่านมีความเบื่อในความเกิดเป็นคน เกิดครั้งหลังนี่แค่อายุ19 ปีท่านก็ต้องตาย และกว่าจะถึงอายุ19 ปีก็ต้องประกอบกิจการหนักการหนักต้องทำมาหากิน มีอาชีพเข้ามารัดตัว ต้องเอาใจชาวบ้านที่บางคนก็ไม่มีเหตุไม่มีผล คนทุกคนไม่ใช่มีเหตุมีผลเสมอกันถ้าคนใดมีเหตุมีผลเราไปสัมผัสด้วยเราก็มีความสุข แต่คนไม่มีเหตุไม่มีผลก็สร้างความหนักใจ ยังมีความเบื่อในการที่จะเกิดมีร่างกายต่อไป ร่างกายก่อนนี้มันจะเกิดมันก็เต็มไปด้วยความทุกข์ อยู่ในครรภ์มารดาก็ทุกข์หนักออกจากครรภ์มารดาแล้วช่วยตัวเองไม่ได้ก็ทุกข์หนัก ตอนโตขึ้นมาวิ่งได้เดินได้ก็มีทุกข์พอประกอบกิจการงานได้ก็เพิ่มการงานเหนื่อยก็มีทุกข์มาก ไม่มีอะไรเป็นสุข ขณะที่มีร่างกายอยู่ก็มีแต่ความป่วยไข้ไม่สบายหาความสุขไม่ได้ ความหิวก็เป็นทุกข์ความกระหายก็เป็นทุกข์ต้องทำมาหากินการทำมาหากินต้องเหนื่อยยากก็เป็นทุกข์ ต่อมาแม่ตายแม่ตายเกิดความเศร้าโศกเสียใจงานทุกอย่างของแม่ที่ทำก็รวมตัวที่ท่าน จะเป็นงานสองคนอยู่ในตัวคนเดียวกัน ก็เป็นทุกข์ก็รวมความว่าในเมื่อเป็นนางฟ้าพ้นทุกข์จากความเป็นคน แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะดันด้นกลับไปทุกข์ใหม่คือไม่ต้องการนิพพาน ทุกวันเธอต้องบอกว่าต้องเห็นพระพุทธเจ้า ต้องมานิพพานให้เห็นพระพุทธเจ้า แล้วก็เห็นพระอรหันตสาวก ถ้าได้เห็นทั้งสองอย่างนี้อารมณ์เป็นสุขเพราะงานเธอไม่มีทุกวันต้องมานิพพาน ก็ถามท่านว่าเขาบอกเขาคุยกันว่านิพพานศูนย์ ท่านมายืนยันนิพพานเพื่ออะไร ท่านยิ้มยิ้มแล้วก็ตอบว่าเรื่องของเขาก็เรื่องเขาสิจ๊ะ เรื่องของเราก็เรื่องของเราสิจ๊ะ เราจะไปสนใจเรื่องคนอื่นเรื่องของเราคนเดียวก็เราก็ทนไม่ไหวแล้ว เพียงแค่เราคิดจะพิจารณาตัวเราเองเราก็พิจารณาไม่ทั่ว วันหนึ่งวันหนึ่งร่างกายเปลี่ยนแปลงไปอะไรไปบ้างมีอะไรทรุดโทรมบ้างมีอะไรเกิดใหม่บ้าง โรคอย่างนี้หายไปโรคใหม่เกิดขึ้น ร่างกายส่วนนี้หายไปร่างกายใหม่เกิดขึ้น มันเกิดมันดับมันดับมันเกิดเกิดแทนกันนี้แค่เราจะดูแค่นี้ก็ดูไม่หมด ทำไมจะต้องไปดูคนอื่นเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง จงดูว่าความโลภมีไหม สนใจใจของเรา ความรักระหว่างเพศมีไหม ความโกรธมีไหมความหลงมีไหม ให้กันดูว่าทานการบริจาคมีความเข้มข้นดีไหมจิตใจติดในลาภหรือเปล่า ถ้าจิตใจติดในลาภถือยังมีความโลภใช้ไม่ได้ ยังมีความรักในระหว่างเพศไหม ยังมีความรักในระหว่างเพศใช้ไม่ได้เรามีความรักร่างกายเราไหม เห็นร่างกายดีจะทรงตัวต่อไปมีไหมถ้ามีใช้ไม่ได้ ก็รวมความแค่ดูกายของเราวันหนึ่งก็ไม่พอจะดู ทำไมต้องไปดูคนอื่นเขาจะมีความรู้สึกเรื่องนิพพานเป็นยังไงเป็นเรื่องของเขา เรามีความเข้าใจตามความจริงว่านิพพานมีอยู่เวลานี้ฉันนั่งที่นิพพาน ก็ท่านบอกว่าเขาคุยแค่นี้นะกลับกันเถอะต้องพากันกลับมาพระโมคคัลลา กับพระมหากัสสปก็มาส่งถึงเชิงบันไดอรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เรื่องนี้ก็จบเวลาเหลือ30 วินาทีพอดีจะหมดขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี คนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี คนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี คนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี